สวัสดีครับ ทักษะชีวิตที่เราจะรู้กันในวันนี้คือ การติดต่อหน่วยงานราชการเพื่อทำบัตรประชาชน เดี๋ยวเราไปหาจุดทำบัตรกันดีกว่าครับ เจอแล้วครับ ไปกันเลยครับคุณเต้ สวัสดีครับผอ.เราสามารถทำบัตรประชาชนได้ที่ไหนบ้างครับ
ได้ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต และสำนักงานเทศบาลทั่วประเทศค่ะ
แล้วในกรณีที่อยู่ต่างประเทศล่ะครับ
ก็จะเป็นสถานทูตไทยที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะคะ ที่กระทรวงมหาดไทยประกาศไว้ว่าสามารถทำบัตรประชาชนได้
แล้วเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการทำบัตรประชาชนครับ
กรณีที่ทำบัตรครั้งแรกนะคะ คืออายุ 7 ปีบริบูรณ์ ก็จะใช้สูติบัตรหรือทะเบียนนักเรียนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน บิดาหรือมารดามาให้เป็นพยานบุคคลในการรับรองค่ะ
โอ้เรียกว่าไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำบัตรประชาชนกันดีกว่าครับ
ค่ะขั้นแรกศึกษาข้อมูลการทำบัตรประจำตัวประชาชน และหยิบบัตรคิว กรอกรายละเอียดเบื้องต้น
ขั้นตอนที่2ครับ
เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนด้วยว่าเป็นคนหูหนวก ยื่นเอกสารพร้อมหลักฐานรอเรียกคิวต่อไปค่ะ
เมื่อตรวจหลักฐานเสร็จแล้วขั้นตอนที่3คืออะไรครับ
จะได้บัตรคิวลำดับถัดไป และนั่งรอเพื่อเรียกคิว ขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบข้อมูล ถ้ามาครั้งแรกให้นำบิดาหรือมารดามาด้วย ขั้นตอนที่ 5 สแกนลายนิ้วมือทั้งสองข้างเพื่อเก็บเป็นหลักฐาน ขั้นตอนที่ 6 ถ่ายรูป
พร้อมนะครับ 1 2 3 เรียบร้อยครับ
ขั้นตอนที่ 7 ตรวจสอบใบคำขอมีบัตรและเซ็นชื่อ
เป็น2ชื่อครับ เชิญยื่นผลิตบัตรที่โต๊ะ3
ขั้นตอนสุดท้าย สแกนนิ้วมืออีกครั้ง และรอรับบัตร
ในกรณีที่มาติดต่อหน่วยงานราชการและไม่สามารถสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ได้ สามารถใช้บริการล่ามภาษามือจากตู้ TTRS นี้ได้ครับ เก็บไว้ด้วย
อุ๊ยไม่ได้แล้วลบไปแล้ว